อืม
ทำเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
ครับผม
นี่จ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะผักด้านนี้เลยนะคะ
ขั้นต่ำเนี่ย
แล้วเท่าไหร่ดีคะ
ขั้นต่ำเราขาย
ครึ่งโลพ่อ
สองขีดห้าสิบบาทครับ
สองขีดห้าสิบบาท
แล้วก็ฟรีน้ำจิ้มฟรี
ลูกชิ้นเอ็นหมดไปแล้วเมื่อกี้ มีแตงมีน้ำจิ้มค่ะ
อืม มีฟรีน้ำจิ้ม ฟรีแตง แล้วก็มีถุงให้ด้วยอ่า
ค่ะลุงถุงไม่อยู่แล้วค่ะ
มีถุงให้ด้วย เพราะว่าเซเว่นไม่ให้ถุงนะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามเนาะ
จ้า ใช่ค่ะ
นี่
หนูอยากให้พี่ลองชิมดู พี่ลองชิมนะคะ
อ่า
ซีฟู้ดหนูก็ปั่นสดๆปั่นวันต่อวันนะจ๊ะพี่
ตอนนี้คือทำวันต่อวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ยังอุ่นยังร้อนอยู่เลยค่ะพี่ พี่หม้อพี่ลองจับดูได้ค่ะพ่อเอาไม้จิ้มลองจิ้มให้พี่เขาหน่อย ขอบคุณค่ะเท่าไหร่ดีจ๊ะสั่งได้เลยค่ะ